ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาป้ากับผมแล้วครับ ตามคำสัญญานะครับ ที่ผมว่า อ่าถ้าถึงสามร้อยซับผมจะอ่าป้าท่านผู้ชมมาดูต้นแหลงครับ ต้นไม้ยักษ์นะครับ ต้นไม้ที่ อ่าเจ้าบ้านนับถือนะครับ เป็นศาลเจ้าป่อต้นแหลงนะครับ อยู่ตะหลังป้ายโดปูนนะครับข้างบนปูนนะครับ ครับที่ต้นสูงๆนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ ครับตามสัญญานะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาดู ต้นแหลงนะครับ ต้นแหลงครับ ต้นไม้ยักษ์นะครับ อ่า กู่บ้าน หมู่บ้านศรีเกิดตำบลไชยสถานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเอ้ยจัง อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับไม่ใช่จังหวัดเชียงรายนะครับ <laughs> หลงไปเชียงรายอยู่เลยเลยนะครับ อยู่เชียงรายเหมือนนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็น นะครับ พอต้นแหลงนะครับ ครับ เก้าแหลงนะครับ นะครับ ต้นใหญ่นะครับ นะครับ เป็นที่สถิตของเจ้าพ่อต้นแหลงนะครับ ประจำหมู่บ้าน ศรีเกิดนะครับตำบลไชยสถานอำเภอเมือง จังหวัดน่านนะครับนะครับ สูงนะครับ ท่านผู้ชมท่านใด เคยหันห้องนะครับ นี่ครับ ลำต้นจะมีเกล็ดนะครับนี่ครับ ถ้าเกล็ดออกอะลำต้นก็จะเป็นสีเขียวนะครับนี่ครับ นี่ครับ งามครับต้นใหญ่ขนาด ในบริเวณต้นนะครับ นะครับ ตั้งโบ้งก็จะออกแยกออกมาเป็นสี่ต้นนะครับนะครับ ครับ ต้นใหญ่ครับ อายุเกินกว่าร้อยกว่าปีนะครับ คนเฒ่าคนแก่ คนว่า มากะหันต้นใหญ่ที่นี่แล้วนะครับ นะครับ บ้านเกิดท่านผู้ชมท่านใดมี สามารถส่งข้อความคงความคิดเห็นมาได้นะครับ ว่าบ้านท่านนี่ห้องต้นอะหยังนะครับ ครับ ต้น สามสิบสี่สิบคนโอบนะครับ นะครับ ไฮไลท์นะครับ ไฮม้านานจังหวัดน่านนี่บ่ควรพลาดนะครับ จุดจุดนี้ครับ ครับ ควรพลาดเลยนะครับ นี่ขนาดหักเลยครับ ควรพลาดเลยนะครับ ห่างจากตัวเมืองบ่กี่กิโลนะครับ สามารถมาแอวได้นะครับ นะครับ ครับท่านผู้ชมเคยหันก็ครับ ครับ ต้นไม้ยักษ์นะครับ อายุร้อยกว่าปีนะครับ กี่ร้อยปีมโหนะครับ มีไผโหได้นะครับ ครับ ลักษณะลำต้นนะครับ เขียวนะครับ เขียวจะมีเกล็ดนะครับ แปลกขนาดนะครับ เจ้าบ้านอนุรักษ์ไว้นะครับ มีศาลมีหยังนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถมาขอ พรกันได้นะครับ กับศาล เจ้าป่อต้นแหลงนะครับ นะครับ สวยงามเลยนะครับ ครับบริเวณนะครับ ใหญ่นะครับ ข้างบนก็จะมีผึ้งเกาะทำรังอยู่นะครับ มีประมาณสี่ห้าหังนะครับ ครับ ลำต้นก็จะเขียวๆเนี่ยครับ แล้วก็จะมีเกล็ดออกมานะครับ นะครับ ปลายขึ้นไหมนะครับเนี่ยครับ ครับสวยงามนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถมาแอวได้นะครับ ที่บ้านศรีเกิดตำบลไชยสถาน อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ ครับ บ่ห่างจากห่างจากตัวเมืองเพียงสี่ห้าโลเองนะครับ อ่าจุดนี้ไม่ได้มีไผมาโปรโมทนะครับ เป็นช่องผมตีแรกนะครับ ที่มาโปรโมทนะครับ ครับ ครับ ท่านผู้ชมท่านใด ชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ด้วยนะครับ ครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบกับตัวผมนะครับ กับต้นไม้นะครับ ว่าจะใหญ่ ปานใดนะครับ นี่นะครับ ตัวต้นนะครับต้นนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ สามารถมาแอ่วกันได้นะครับ ครับ ครับ ครับก็พอสมควรแล้วนะครับเนาะ ท่านผู้ชมท่านใด เข้ามาแล้ว ขอฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับกดฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็น บอกต่อกับกับท่านผู้ชมที่บ่ได้ มาบ่ได้หันนะครับถ้ามาแอ่วจังหวัดน่านก็แวะเวียนมาแอ่วได้นะครับ ครับ ครับ มาแอ่วมา นั่นได้นะครับที่บ้านศรีเกิดตำบลไชยสถานอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ ครับ ครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับ อ่าขอให้เจ้าป่อต้นแหลงเนี่ยครับอ่าที่ตาซิดประจำบ้านศรีเกิด เนี่ยอำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะสมบูรณ์ครับ อ่ามีโจกมีลาภคิดสิ่งใดขอให้ประสบผลสำเร็จนะครับ เสี่ยงโจกเสี่ยงลาภก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ ครับ ขอฝากกดไลค์กดติดตาม ครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อให้คนรู้จักนะครับ บ้านศรีเกิดตำบลไชยสถานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงจังหวัดน่านนะครับจังหวัดน่านแต่เชียงรายอยู่เลยเลย ครับ เข้ามาแอวมาได้นะครับแวะมาบ่ไกลครับ ต้นเนี่ยก็จะเป็นไฮไลท์อีกต้นหนึ่งนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับว่าผมจะนำเสนอ ขายที่ดินขายบ้านในต่อไปนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ